ทุกคนเราต้องขออภัยนะตอนนั้นด้วยนะ เพราะว่า ตอนนั้นความจำเป็นเราก็เลยต้องลาข้อมูลใครไปต่อกันเลยค่ะ เมื่อไหร่จะถึงนะ เฮ้อ ถึงแล้วไปเลยดีกว่า ฮัลโหลจ้าเด็กๆเอ้า อ้าว นี่ชมพู่ เด็กคนอื่นไม่มาเหรอ หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่เห็นเขาลานะคะเหรอโอเคโอเค อ่ะนั่งเรียนกันนะ แอปเปิ้ลนะคะ โอเค มีเวลากินอาหารแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ไปหาทำอาหารให้กินนะโอเคค่ะ <laughs> เอพี่ทำไมไปนานจังเลย ไปตามดีกว่า <laughs> พี่อยู่นี่นี่เองนั่นหนูมานั่งตรงนี้นะคะ โอเคจ้าเฮ้อวาดรูปเล่นดีกว่า <laughs> จะทำอาหารอะไรให้ชมพู่กินดีนะ งั้นเอาเป็น อะไรดีอ่ะงั้นทำอันนี้ก็แล้วกัน นั้นไปซื้อขนมละกัน นี่ชมพู่ เดี๋ยวพี่ไปซื้อขนมมาให้นะกับข้าวด้วยโอเคค่ะ <laughs> ตาตาตา ตาตาตา หนูขออนุญาตตัดไปตอนถึงร้านสะดวกซื้อนะคะ ค่ะถึงละ ขอซื้อเลยนะคะซื้ออันนี้แล้วก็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 อันนี้เอ้า แค่ เฮ้ย จะซื้อกาแฟไปเด็กๆก็เฮ้ย warp ไปดีกว่าเด็กสาวๆปึ๊บฮึบข้าว warp มาได้ <laughs> ชมพู่ค่ะ พี่มาแล้วจ้ามากินอาหารกันโอเคค่ะ เลิกเขียนหนังสือก่อนไปกินข้าวกันเถอะ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้นะ ฮึบ อ่ะงั้นเอาไปสเดบอะไรไม่รู้นะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ ค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยพี่ไม่กินเหรอคะ อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่กินจ้า กินอันนี้แล้วกัน ข้าวกล่องอร่อยจังเลย ฮ่า <laughs> ไปนอนนั่นแหละจ้า โอเคค่ะพี่ ว่าแต่ พี่ยังไม่กลับบ้านเหรอคะ พี่สายรุ้งอ๋อ พี่จะกลับตอนเย็นๆนะจ๊ะ โอเคค่ะงั้นหนูไปนอนก่อนนะคะ เตียงนอนอยู่ไหนนะเตียงนอน เตียงนอนอยู่ตอนนี้ใช่ปะ อุ้ยไม่ใช่แฮะ เอ้าห้องน้ำ พี่ค่ะมันไม่มีเตียง นั่นเป็นเล่นเลยค่ะ พี่เพิ่งมาทำงานวันแรก โอเคค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เต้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 